ข่าวด่วนครับทุกคน ยกให้ลุงแมนมณีวัน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือครูแบ้ เป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนเหมาะสมไหมครับทุกคนกับพี่แมนมณีวันเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยทำลายสถิติใหม่ไปอีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงครับทุกคนพาเอาเพลงคนเมากับมีหัวใจครับ ติดแฮชแท็ก ยี่สิบแปด ในมาแรง และตอนนี้กำลังทะยานสู่หนึ่งในมาแรงครับทุกคน เรียกได้ว่านะครับยกให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและพี่แมนมณีวันเนี่ยเป็นศูนย์หน้าเป็นพ่อทัพแม่ทัพของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ครับทุกคน ดูจากอะไรดูจากเวอร์ชัน cover เพลงแรกของพี่แมนมณีวันอย่างคน ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชัน cover เท่านั้นทำเอาเพลงของพี่แมนมณีวันเนี่ยครองหนึ่งในมาแรงครับ ตลอดหลายสัปดาห์มากๆครับทุกคนไม่มีใครมาฉุดลงได้ หลังจากที่โอ้โหออกเพลง cover มานะครับเรียกได้ว่าปังมากๆ และนี่นะครับถือว่าเป็นซิงเกิลใหม่แบบเต็มตัวเลยก็ว่าได้ของพี่แมนมณีวันครับทุกคนกับเพลงนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเพลงที่เข้ากับความรู้สึกกับใครหลายๆคนเนาะทุกคนสำหรับเพลงนี้คือคนเมากับมีหัวใจเนี่ยมิมองว่าเป็นเพลงที่ โอ้โห รู้สึกว่ากินใจเนาะรู้สึกว่าเปิดได้ในทุกๆโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงอกหักนะครับในช่วงสังสรรค์กับเพื่อนหรือในช่วงแบบเดินทางอะไรแบบนี้ครับทุกคนฟังสบายๆครับและเสียงพี่แมนมณีวันคือสะกดนะครับสะกดคนดูมากๆและ เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเข้าไปดูครูแบ้นะครับครูแบ้คือใคร <laughs> ฉายาใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าจะเข้ามากี่วินาทีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยก็แห่เข้าไปกดชัดรูปเอาไว้แล้วก็เอามาลงในกลุ่มกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับศูนย์หน้าฝ่ายหญิงอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งแสดงอะไรเนี่ยไม่กี่วินาทีเนี่ยคนก็แห่กันเข้าไปดูกันแบบเยอะแยะมากมายแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องพูดถึงเลยกับเพลงนี้ซึ่งต้องบอกว่าเพราะมากๆแล้วก็อาจารย์นิกเซเลบี้แต่งไว้ดีมากๆนะครับ เพลงนี้เนี่ยตอนแรกเนาะอุ้มอิมคิดไว้ในใจว่า ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาส์แม่นอายเนี่ยปล่อยออกมาแล้วใช่ไหมครับเราคิดว่าจะเป็นแนวเดียวกันไหมจะซ้ำไหมเพราะมันเป็นแบบว่าเวอร์ชันเมาเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยพอปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้วเนี่ยคือฉีกไปเลยอ่ะ คือคนละเรื่องกันเลยครับทุกคนอันนี้คือคือเมาก็มีหัวใจแล้วมันแบบรู้สึกเจ็บลึกบาดลึกของใครหลายๆคนเนาะหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเข้ากับชีวิตมากตอนนี้เข้ากับความรู้สึกมากตอนนี้ตอนนี้กำลังนั่งทานอ่าเหล้ากับเพื่อนอยู่นะครับก็มีเพลงนี้ปล่อยออกมาพอดีคือจังหวะมันได้จังหวะมันโดนมากๆครับทุกคนเนาะสำหรับศูนย์หน้าฝ่ายชายอย่างพี่แมนมณีวันครับทุกคนมาพูดถึงแม่ทัพอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันบ้างครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหไม่เคยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผิดหวัง นะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่านะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาติดหนึ่งในมาแรงหมดหนึ่งวัน สอง สาม ล้านวิวแล้วก็ต้องบอกว่าน้องสร้างสถิติไว้ได้สูงมากๆแล้วก็พี่แมนมณีวันเนี่ยโอ้โหทุกคนถือว่าบอสโจเนี่ยเนาะได้เพชรแต่ละเม็ดที่เอามาประดับ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือต้องบอกว่าแบบนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้เลยใครจะคิดว่าพี่แมนมณีวันจะมาอยู่กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเป็นศิลปินแบบในตำนานมากๆอ่ะแล้วก็ คือพี่แมนมณีวันเนาะเป็นโลโก้ของความเสียงเพราะนะครับเป็นโลโก้ของความเสียงดีเสียงปัง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอิ่มข่าวกระแสก็เลยมองว่าโอ้โหได้พี่แมนมณีวันมาอยู่เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเหมือน พี่แมนมณีวัน ห่างหายจากการเป็นศิลปินเนาะสักช่วงหนึ่งเลยครับทุกคนถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนเหมือนมาเคาะสนิมใหม่นะครับเหมือนบอสโจแบบมาเคาะสนิมใหม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือของดีมีอยู่ในตัวอยู่แล้วแค่บอสโจจะทำอะไรยังไงก็ได้ให้แบบว่าเคาะพี่แมนเนี่ยครับทุกคนให้พุ่งนะครับแล้วปังได้แล้วตอนนี้คือพี่แมนปังมากเลยนะแล้วหน้าตรงหน้าตาพี่แมนคือระยะเวลาคือไม่มี ไม่มีใครสามารถทำอะไรพี่แมนได้เลยอ่ะพี่แมนมณีวันอ่ะเวลาไม่สามารถทำอะไรแกได้เลยแกก็ยังหล่อดูดี smart นะครับแล้วมิมไปเจอตัวจริงแล้วหุ่นดีมากนะทุกคนแบบแอบกรี๊ดเบาๆนะต้องบอกแบบนี้ นะครับเพลงนี้เนี่ยตอนนี้นะครับเพลงของ เอ่อทางค่ายเดี๋ยวนะ ที่ครูหมอนอิงเนี่ยไปแสดงเป็นเป็นนางเอก เอ็ม วี เนี่ย ชื่อเพลงอะไรนะ เดี๋ยวนะฮะ เป็นเพลงเพลงของของคุณเพียวโปรดักชั่นเป็นการคนทำอ่ะอ๋อเป็นจังบุญเป็นอย่างบุญนะครับตอนนี้ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอยู่ตอนนี้ห้าล้านวิวนะเป็นยังบุญนะครับแล้วก็เหมือนกับคลองมาหลายอาทิตย์แล้วแล้วคิดว่าวันนี้พี่แมนมณีวันมาตีแน่นอนมาตีหนึ่งในมาแรงแน่นอนนะครับสำหรับคนเมาก็มีหัวใจนะนะครับตอนนี้คือ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ อ่ะคนก็คือไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆนะครับเนาะ เนี่ยบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญเนี่ยมาให้กำลังใจลุงแมนครับโอ้โหน่ารักมากนะครับ นี่นะครับบอสน้อยกดไลค์กดแชร์ออกไปเลยปั่นๆยอดวิวครับอืมโอ้โหบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญก็มาเด้อนี่วิน่ารักมากนะฮะ บ้านฮักอุ้มอิ่มเองนะครับอุ้มอิ่มดูแลอยู่นะครับ สนับสนุนทุกคนในวงสาวน้อยค่ะนี่ปลื้มปลื้มช่วยกันดันช่วยกันเชียร์นะครับ เพลงดีมีคุณภาพจริงทุกคนเพลงนี้มีคุณภาพจริง เป็นเพลงคือเตรียมเป็นเพลงมหาชนได้เลยเพลงนี้ นะครับเพลงนี้คือเตรียมเลยนะเตรียมเป็นเพลงมหาชนอีกเพลงหนึ่งเลยสำหรับคนเมาก็มีหัวใจนะครับอุ้มอิ่มฟันธงว่าติดชาร์ตทุกเรดิโอแน่นอนนะครับสำหรับเพลง ลุงแมนบอกไว้แค่นี้นะครับ แม่ปิเนาะคนที่เล่นเป็นแม่ครูเบียร์คือแม่ปิ แม่ปิเล่นดีมากนะ คือสมบทบาทมากแล้วก็เออาตบเออาตบ <laughs> นะครับทุกคนวันนี้ก็ยกให้เนาะเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับกับลุงแมนมณีวันเนี่ยขึ้นแท่นแล้วกันครับขึ้นแท่นเป็นศูนย์ไม่ใช่ขึ้นแท่นหรอกอยู่บนแท่นและเป็นศูนย์หน้าเป็นพ่อทัพแม่ทัพนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยแล้วก็แฟนคลับเนาะยกให้เป็นพ่อทัพแม่ทัพนะครับ ยกให้เป็นพ่อทัพแม่ทัพของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้สำหรับ เพลงนี้นะครับยืน คนเมาก็มีหัวใจนะเพราะมากนะครับ มวลกรุ๊ปนี้ ครูแบ้นะครับผอ.โจพานลงแมนนี่ <laughs> นะครับอ่ะหลายคนก็ตั้งฉายาให้นะครับน่ารักมาก น่ารักสุดๆนะครับสำหรับครอบครัวนี้นะครับก็ขอให้ อ่ะขึ้นหนึ่งในมาแรงเร็วๆนะครับ ทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ไปดูต่อกันอีก นะครับโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะ คอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับอ่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ นี่ ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ